สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noon Kotchamon นะคะ ก็วันนี้นุ่นก็กลับมาทำคลิปรีวิวเครื่องสำอางจากเซเว่นอีเลฟเว่นกันอีกแล้วเนาะซึ่งเอ่อเครื่องสำอางที่นุ่นจะมารีวิวในวันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ Ustar Neo Multi Eye Color Palette นะคะ ก็คือเป็น palette ที่สามารถทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็เป็นไฮไลท์แล้วก็ bronzer ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะคำอธิบายด้านหลังของเขาเพื่อนๆจะเห็นไหมเอ่ย อ่ะก็คือตามนี้เลยนะคะ อ่า อ่ะโอเค เรามาแกะ ดูกันดีกว่าเนาะ ซึ่งนุ่นยังไม่ได้แกะดูอะไรเลยนะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะมีแบบแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ก็โอเคน่ารักเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแกะด้านหลังนี้ นี่นะคะ อ่า นี่คือ palette ด้านในของเขาเนาะ อ่าก็เป็น เอ่อ palette ที่ไม่มีกระจกนะคะ ก็คือเป็น palette ใสๆอย่างนี้เลย นะ เออก็มีพลาสติกคลุมมาให้ด้วยนะคะ เออเพื่อพลาสติกของเขาก็ไม่ได้ดู ซึ่ง palette ของเขาก็ไม่ได้ดู เอ่อกองแกงอะไรนะ ก็ แข็งแรงอยู่ประมาณนึงนะคะ อ่าซึ่งของเขาก็มี palette หกกลุ่มด้วยกันเลยนะคะ แต่ว่าของเขาไม่มีกระจกมาให้นะคะอ้อ อ้อแล้วก็นุ่นลืมบอกราคาไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นก็คือราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ จากปกติราคาสามร้อยห้าสิบบาท
เนี้ย
เรามา swatch ดูกันดีกว่าเนาะ อย่างนุ่นก็จะ swatch จากแถวนี้ลงมานะคะ อ่ะโอเค มาที่สีแรกกันเลยนะ อันนี้นะคะสี swatch ที่ swatch ออกมาได้นะคะก็สีจะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นโทนที่สามารถแต่งได้ง่ายๆนะคะที่เป็น
สี
matte นะคะนุ่นว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันมีเออเป็นฝุ่นร่วงอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีที่เป็นเออ shimmer นะคะ เนี่ยสามสีนี้นะคะเราคือซูออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ เออมีอาการร่วงติดออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ palette นี้ในการแต่งเออหน้าวันนี้ของเรานะคะ ซึ่งของเขาก็บอกว่าทาตาแก้มแล้วก็เป็น highlight bronzer นะคะ ก็จะใช้ palette นี้ให้หมดตามที่เขาเคลมเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยนุ่นก็ไม่ได้ bronzer แล้วก็ไม่ได้ไฮไลท์อยู่แล้วนะ แต่ว่าก็วันนี้ก็จะมาใช้กันเนาะ หน้าของนุ่นนะคะ ได้มีการลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มาลองกันดีกว่าเนาะ โอเค ก็สิ่งนี้ก็ได้เป็น bronzer ของเขาเนาะ ก็จะ ตกๆไปเลย เออร่วงเยอะเหมือนกันนะ อ่ะ โอเค อืม ได้อยู่นะแม่ ซึ่งปกตินุ่นไม่ค่อยใช้ bronzer อยู่แล้วไง นุ่นก็จะลงแค่เป็นพิธีพอนะคะ เพราะเราผอมอยู่แล้ว <laughs> เราผอมอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้อง เราไม่จำเป็นต้องใช้ bronzer เนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะได้แล้วแหละ แล้วก็ เออลงจมูกด้วยนิดนึงนะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาแต่งตากันนะคะ อ่ะ โอเค อ่ะนุ่นก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาเป็นสีแรกก่อนเนาะ ต่อไปนะคะนุ่นก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาแคบลงมาอีกนิดนึงนะคะ อ่ะต่อไปนะคะนุ่นก็ใช้สีน้ำตาลในการทาตรงหางตานิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทาไฮไลท์ด้วยนะคะหัวตานิดนึง แล้วก็ทา shimmer ด้วยสีนี้นะคะ นี้นิดนึงนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ตาของเรานะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาแก้มกันนะคะ แล้วก็จะมาใช้สีนี้กันดีกว่าเนาะ ต่อไปเออในตัวไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ก็จะใช้สีนี้นะคะ ในการไฮไลท์เนาะ ซึ่งนุ่นจะใช้นิ้ว ตรงจมูกนะคะ นี้นะ แล้วก็ตรงปากด้วยนะ อ่ะข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ ข้างที่ทา อ่ะโอเคได้ได้อยู่ได้ อืมใช้แปรงไปให้มันเท่ากันทั้งสองแก้ม อ่ะ โอเค โอเคนะคะ โอเค โอเคนุ่นก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือทาแก้มทาปากทา bronzer ไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างนุ่นขอตัวไปทาลิปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะว่านุ่นใช้ palette ของ Ustar อันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ มาในอย่างแรกก่อนเลยนะคะก็คือแพ็กเกจของเขานะคะ แพ็กเกจของเขาก็คือเอ่อเป็น palette ที่ เป็นตลับที่เป็นพลาสติกนะคะ ไม่ได้กลมกองแกงอะไรนะ แข็งอยู่ทนทานอยู่เนาะก็ตลับของเขาก็ประมาณนี้นะคะ ฝ่ามือนุ่นเนาะก็สามารถพกพาไป เอ่อไปเที่ยวได้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สามารถพกพาได้สะดวกสบายเลย แล้วก็ palette ของเขานะคะ เป็นโทนสีที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ เป็นสีที่ไม่ได้ เอ่อ ที่ทายากอะไรไม่ได้เป็นสีที่ทาทายากอะไรนะคะ เป็นทาเป็นสีที่สามารถทาได้ทุกวันมือใหม่สามารถทาได้นะคะ เพราะว่าสีของเขาไม่ได้ชัดมากนะคะ สามารถทาได้ซ้ำได้หลาย ๆ รอบนะคะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะราคาเขาก็น่ารักนะคะ ก็คือ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เป็นราคาที่ไม่ได้แรงมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งเอ่อเหมาะซึ่งด้วยคุณสมบัติของเขาที่สามารถทาได้หลายตัวคือคุ้มนะคะ ก็คือคุ้มเลยราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทคือคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็การหาซื้อนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ก็เพื่อนๆ คนไหนที่อยากลองก็ไปลองหาซื้อกันดูได้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็เพื่อนๆ คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Noon Kotchamon ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนอยากพูดคุยก็สามารถพูดคุยในใต้คอมเมนต์ของนุ่นได้เลยนะคะ นุ่นจะรอตอบอยู่เนาะ ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย